วันนี้ม้ามาทดลองละลายหมูเขาเรียกว่าภายใน 5 นาที วิธีที่ม้าทำอยู่ประจำก็คือม้าจะใช้น้ำเนี่ยธรรมดาเนี่ยละลายแต่ม้าไม่ได้ใช้อย่างนี้นะม้าก็จะใช้ถุงนะวิธีแรกม้าจะใส่น้ำแล้วก็จะแช่น้ำให้ท่วมเลย วิธีที่2เนี่ยม้าก็จะใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ก็ดูชิ้นหมูด้วยนะคือชิ้นหมูเนี่ยประมาณนี้ม้าก็จะใส่ให้มันท่วมๆแค่นี้ก็คงพอแล้วนะแล้วก็เสร็จแล้วม้าก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงก็จะรักษาอุณหภูมิของเนื้อไว้อยู่เสร็จแล้วม้าก็จะใส่น้ำอุ่นเทลงไปเลยท่วมเลยท่วมตัวหมูประมาณ5นาทีดูซิว่าสองฝั่งอันไหนมันจะละลายเร็วกว่า หลังจากที่ 5 นาทีผ่านไปเนี่ยม้าก็จะเอานี้ก่อนเลยนะเอาเป็นน้ำที่จะน้ำธรรมดาเนี่ยเทน้ำทิ้งก่อนเนี่ยข้างในก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่หน่อยนึงนะแต่อันนี้หมูนี่ไม่ได้แช่แบบแข็งมากจนเกินไปนะตัวนี้มันก็ยังเป็นตัวน้ำแข็งอยู่ละลายมันละลายตัวข้างนอกแต่ว่าข้างในเนี่ยตัวถ้าจับดีๆเนี่ยมันจะเป็นตัวน้ำแข็งยังอยู่มาดูตัวนี้ของม้าน้ำส้มสายชูมันก็ทำให้นิ่มด้วยนะตัวหมูด้านในตัวน้ำแข็งมีความเย็นๆแต่ว่าตัวน้ำแข็งไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวน้ำแข็งละลายได้ดีก็ลองไปใช้ดูนะถ้าเป็นวิธีที่ม้าทำอันนี้มันเป็นการทดลองแล้วก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะอาจจะใช้วิธีอื่นที่มันหั่นให้เล็กลงก็ได้นะแล้วก็ทำให้สามารถเนี่ยตัวเนื้อเนี่ยมันก็ละลายเร็วใครจะมีวิธีอื่นแล้วก็ลองอะไรที่มันเป็นคลิปอันอื่นหรือว่าเป็นที่เราไปลองแล้วทำให้หมูเนี่ยมันละลายเร็วก็ลองส่งมาให้ม้าจะได้ลองใช้วิธีอื่นมาซึ่งอันเนี้ยนะลองไปทำดูเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งได้ผลยังไงก็ลองคอมเมนต์มาตามดู